สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเช้าๆครับของวันอาทิตย์ครับที่ สิบห้า ครับเดือน กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมวันนี้นะครับแอดมินอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับมารับลูกค้าตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงแล้วครับวันนี้เราเห็นนักท่องเที่ยวยุโรปเยอะมากท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศครับนี่ฮะอาคารผู้โดยสารขาเข้าประตู ซี ฮะ ยุโรปส่วนมากวันนี้ช่วงเช้าจะเป็นนักท่องเที่ยวทางโซนประเทศฝรั่งเศสนะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ทางฝรั่งเศสครับน่าจะเป็นช่วงนี้ครับปิดเทอมครับของเด็กนักเรียนด้วยฮะแล้วก็ ในส่วนของอาคารผู้โดยสารขาเข้าวันนี้ flight บินที่มาครับจะมีมาจากอ่านี่ครับปารีสครับฝรั่งเศสครับ คิว เอฟ แล้วก็มีอ่า เอส เค ครับเป็น flight จากทางยุโรปแล้วก็มีในส่วนของอ่าตุรกีครับอิสตันบูลฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ แล้วก็มาจากทางอ่ารัสเซียครับจากมอสโกครับทุกคนนี่ครับ มีทางอินเดียครับบ้างครับปะปายนิวเดลีดูไบฮะ ก็เลยให้มาจัดบรรยากาศวันนี้ทุกคนให้ดูครับ คึกคักสุดๆเลย ให้ดูครับท่านผู้ชมว่ากรุ๊ปยุโรปเยอะแค่ไหนครับอันนี้ยุโรปกรุ๊ปหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกกรุ๊ปหนึ่งท่านผู้ชมให้ดูดิครับ <laughs> โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆนี่อันนี้เป็นกรุ๊ปฝรั่งเศสขนาดใหญ่นะฮะเดินทางมาที่ไทยบ้านเราช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงอากาศที่แบบยังหนาวเย็นอยู่ฮะท่านผู้ชม นักเที่ยวยุโรปนี่ครับฝรั่งเศสก็นิยมขึ้นเหนือกันครับไปสู่ที่นะครับ สามเหลี่ยมทองคำเลยครับทุกคนเนี่ยฮะแล้วก็จะลงใต้ครับไปทะเลกัน ท่านผู้ชมครับแต่ข้อเสียของการเดินทางมาถึงสุวรรณภูมิหรือว่าประเทศไทยในช่วงเช้าแบบนี้ก็คือบางโรงแรมครับอาจจะห้องยังไม่พร้อมที่จะเช็คอินครับจะต้องรอจนถึงช่วงหลังบ่ายโมงฮะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าครับจองจองห้องไว้ครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ทุกคนก็สามารถเช็คอินได้ฮะ อันนี้ที่เห็นคือกลุ่มนักเที่ยวที่เป็นชาวรัสเซียนะครับนี่ครับคล้ายๆกันทุกคนหน้าตาคล้ายกันแต่นี่คือเป็นชาวฝรั่งเศสครับนี่ครับ ผู้ชมจะทราบไหมครับว่ายุโรปครับหลังจากสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับก็จะเริ่มซาลงแล้วครับนักท่องเที่ยวระยะไกลครับก็น่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดู อ่าซัมเมอร์หรือว่าเป็นช่วงที่ ฤดูใบไม้ผลินะครับฤดูหนาวก็อาจจะนี่ครับอ่าลดน้อยลงครับก็อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวทางไกลยุโรปครับอาจจะไม่ค่อยมาที่ประเทศไทยแต่แอดมินเชื่อว่าหลังจากเดือนกุมภาไปมีนาเมษาครับงานสำคัญที่รอเราอยู่ก็คือเทศกาลมหาสงกรานต์ครับอันนั้นก็จะเป็นอีกเหตุอ่า อีเวนต์หนึ่งครับที่จะนี่ครับมีนักท่องเที่ยวมาที่บ้านเราเยอะมากครับในช่วงนี้ท่านผู้ชมวันวาเลนไทน์วันตรุษจีนครับแอดมินไปเดินสำรวจที่ไม่ว่าจะเป็นทางเยาวราชแล้วก็ไอคอนสยามนี่คือแบบโอ้โหทุกคนแน่นมากเดินแทบไม่ได้เลยครับ รัสเซียก็ยังมาเรื่อยทุกคนนะครับเป็น top ห้าครับที่มาบ้านเราตลอดครับมาจนถึงประมาณเดือนมีนาเมษาเลยฮะนักท่องเที่ยวรัสเซียก็จะมี plan ครับไปยังเกาะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาะเสม็ดเกาะสมุยครับภูเก็ตพัทยานี่ครับท่านผู้ชมชะอำหัวหินนี่ฮะ กรุ๊ปฝรั่งเศสที่เห็นนี่คือมีหลายกรุ๊ปมากครับนะครับก็จะมีทั้งกรุ๊ปที่จะเดินทางไปยังใต้แล้วก็ลงขึ้นเหนือไปเชียงใหม่เชียงรายนะครับ นี่ทุกคนรับกรุ๊ปเสร็จแล้วครับนี่ฮะให้ดูนะครับแต่ละกรุ๊ปประมาณเกือบๆสี่สิบห้าสิบคนเลยครับ เหลืออีกกรุ๊ปหนึ่งครับที่ยังบีฟกันหรือว่ายังไม่ครบจำนวนคนนะฮะนี่ครับ ครับท่านผู้ชมเราจะเจอกรุ๊ปที่มาเป็น Family แบบนี้ครับเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ ท่านผู้ชมให้ดูเช้าวันนี้ครับวันอาทิตย์ กรุ๊ปนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสแล้วก็เป็นกรุ๊ปนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวรัสเซียครับท่านผู้ชม มากันแน่นสนามบินมากนะฮะ บางวันครับบาง flight เราเจอกรุ๊ปนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวโปแลนด์ฮะชาวฟินแลนด์ครับแต่เช้าวันนี้ท่านผู้ชมกรุ๊ปที่เจอคือเป็นชาวฝรั่งเศสแบบนี้ฮะ ผู้ชมใครที่อยู่ฝรั่งเศสครับคอมเมนต์บอกนะครับว่าตอนนี้อากาศที่ฝรั่งเศสเป็นไงบ้างครับยังหนาวอยู่ไหมฮะ คือเราแปลกใจว่าทำไมปีนี้นักท่องเที่ยวยุโรปครับทางไกลครับมาที่บ้านเราครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงประมาณนี้ครับกลางเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ครับดูครับ
Après, c'est n'est pas la bonne porte.
ท่านผู้ชมให้ดูดูบรรยากาศในช่วงตอนเย็นบ้างนะครับของวันนี้ครับเวลาตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับโอ้โหบรรยากาศในช่วงเย็นก็ไม่ต่างจากช่วงเช้าเลยครับยังคงคึกคักมากๆนะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกลุ่มท่องเที่ยวเป็นชาวยุโรปนี่มากันทั้งวันจริงๆนะฮะตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่ครับ
ครับครับ
ท่านผู้ชมให้ดูครับในช่วงเย็นวันนี้ครับกรุ๊ปท่องเที่ยวครับ จะเห็นหลากหลายมากขึ้นครับทั้งทางเอเชียแล้วก็ทางโซนยุโรปครับซึ่งต่างจากช่วงเช้าที่เห็นกรุ๊ปฝรั่งเศสครับกรุ๊ปขนาดใหญ่ครับซะส่วนใหญ่ครับ ให้ดูบรรยากาศในช่วงเย็นวันนี้ท่านผู้ชมตามข้อมูลที่แอดมินได้ไป ศึกษามาท่านผู้ชมเขาบอกว่าในช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมยอดจำนวนนักท่องเที่ยวของชาวจีนครับเพิ่มมากขึ้นเป็นที่น่าพอใจมากๆครับจากปกติเมื่อก่อนนี่ครับเราจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนครับต่อวันครับแต่พอช่วงตรุษจีนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนครับเข้ามาไทยครับวันละ สามหมื่น คนเลยทุกคนก็ถือว่าเป็นจำนวนตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเรื่องนึงครับที่เป็นช่วงฤดูซีซั่นของนี้ครับทางเอเชียบ้านเราครับในช่วงตรุษจีนนี้ฮะ ก็ไม่แปลกใจท่านผู้ชมแอดมินไปที่เยาวราชมาเมื่อวานนี้ฮะโอ้โหนักท่องเที่ยวเป็นหลักแสนเลยครับทุกคนที่เยาวราชครับนี่ฮะ ก็ ตรุษจีนอีก สามสี่ วันที่จะมาถึงนี้ท่านผู้ชมก็น่าว่าก็คิดว่าน่าจะคงคึกคักมากกว่านี้นะฮะ จะให้ดูบรรยากาศตรงโซนนี้ท่านผู้ชมโอ้โหคือทางออกประตูที่จะไปสู่หมายเลขสามหมายเลขสี่เนี่ยฮะมันแน่นมากครับท่านผู้ชมบรรยากาศดูดิครับ ถือว่าปีนี้บ้านเราคึกคักสุดๆครับตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับจนถึงนี้ครับเดือนกุมภาช่วงกลางเดือนแล้วฮะ แต่โดยโดยโดยข้อมูลท่านผู้ชมในส่วนของโรงแรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็บริษัททัวร์ครับ ช่วงเดือนหน้าเราก็จะเริ่มโลแล้วทุกคนก็คืองานจะน้อยลงแล้วครับ แต่ก็คงจะไม่เงียบสนิทซะทีเดียวท่านผู้ชมเพราะว่านักท่องเที่ยวระยะใกล้อย่างเอเชียครับก็ยังคงเดินทางมาที่บ้านเราครับแต่ว่าในส่วนของทางโซนยุโรปครับ ก็น่าจะเริ่มที่แบบนี่ฮะลดการเดินทางน้อยลงแล้วฮะ ให้ดูท่านผู้ชมตรงแถวโถงที่นี่ครับเพื่อนๆญาติๆบริษัททัวร์มารอรับนักท่องเที่ยวตรงนี้คือแน่นจน ไม่รู้จะแน่นยังไงแล้วท่านผู้ชมดูดิครับบรรยากาศของวันนี้ ไม่ต่างจากช่วงเทศกาลนะครับวันปีใหม่หรือวันสงกรานต์เลยครับนี่ครับ ชมถือว่าปีนี้ครับช่วงวาเลนไทน์ตรุษจีนนี้คึกคักสุดๆครับดูครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นวันนี้เลยครับก็เก็บภาพบรรยากาศทั้งในส่วนของช่วงเช้าตรู่แล้วก็ในช่วงเย็นวันนี้ครับเป็นอีกวันหนึ่งที่บรรยากาศการท่องเที่ยวบ้านเรายังคงคึกคักครับให้ดูกรุ๊ปทางโซนยุโรปครับที่ทะลักเข้ามาไทยช่วงนี้ครับฝรั่งเศสช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมสำหรับเด็กนักเรียนฮะประมาณสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์ได้ครับนอกจากทางโซนของฝรั่งเศสครับประเทศทางเนเธอร์แลนด์ก็เป็นช่วงปิดเทอมเช่นกันครับก็เลยทำให้นี่ครับเดือนกุมภาพันธ์ครับดูคึกคักมากกว่าปกตินะครับหลายเท่าตัวนะครับประกอบกับทางโซนยุโรปครับเดินทางมาเที่ยวไทยเพิ่มมากขึ้น เยอะมากครับสำหรับปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ด้วยกันนะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนวันนี้ครับมีความสุขมากๆแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ